ที่ไหนที่ทำงาน
การจังหวัดปทุมธานีนะคะท่านณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากรค่ะแถลงข่าวนะคะในการเตรียมความพร้อมการเปิดจังหวัดปทุมธานีเพื่อรองรับการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งจัดขึ้นวันนี้ค่ะที่จะได้มีโอกาสฟังข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ท่านผู้ได้ให้รายละเอียดในสถานการณ์ทั่วไปของปทุมธานีโดยคร่าวๆก่อนค่ะเชิญ
นะครับเมื่อวานพวกเราเอง หัวหน้าส่วนราชการแทบจะทุกภาคส่วนบวกกับกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ได้เชิญประชุมเมื่อวานนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะก็ เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนของเรา ประกอบกับจริงๆอีกอันหนึ่งก็คือ ผมอยู่ ในจังหวัดปทุมธานีมาครบ1 เดือนแล้ว นะครับก็อยากจะบอกกับพวกเราว่า ใน1 เดือนเนี่ยได้เห็นอะไร ได้คิดอะไร ได้ทำอะไรสังคมที่ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา มีชุมชนโบราณมากมายเป็นพระดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เก็บได้30 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรเป็นแก้มลิงนะครับที่จะอย่างแล้วเราจะไม่เกิดคลัสเตอร์ใหญ่ๆขึ้นมาอีก นะครับ วันนี้คนปทุมธานี ได้รับวัคซีนไปแล้วประมาณ2 ล้านเข็ม แต่คนที่มีฐานทะเบียนในปทุมจริงๆประมาณเกือบ 900,000 คนได้รับวัคซีน เกือบ 900,000 คนเนี่ยก็จะค่อนข้างจะปลอดภัยพอสมควร
กรณีที่อาจจะมีผู้ป่วยเกิดขึ้นเนี่ยจากประสบการณ์ของเราเนี่ยที่เราเคยสามารถดูแลคนไข้ได้เรามี cohort ward ตั้ง 6,000 เตียงมี
คงไม่พูดถึงสถานการณ์ของวัคซีนนะเพราะว่าท่านผู้ว่ากับท่านสสจได้พูดไปแล้วนะแต่ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้เนี่ยระหว่างที่มันระบาดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางประธานหอการค้าเนี่ยท่านประธานเองแล้วก็ท่านประธานอุตสาหกรรมเนี่ยมาหารือกับผมตลอดนะครับแล้วก็มีการ จองวัคซีนนะทั้งสองท่านก็จองวัคซีนในส่วนเอกชนเข้ามาช่วยเยอะ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยหันมาใช้ชีวิตอย่างปกติ นะครับผมยืนยันว่าสิ่งที่อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็คือว่าเมื่อเราเปิดปกติในวันนี้แล้วเนี่ย ขอให้ช่วยแจ้งเบาะแสผมต้องการข้อมูลข่าวสาร นะครับที่ใดก็ตามท่านที่ใดที่รู้นะฮะว่าที่ไหนมีกลุ่มเสี่ยงอยู่ขอให้แจ้งมาที่อบจ.นะครับเราพร้อมเราได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วที่จะไปแก้ปัญหาสถานการณ์เพื่อแยกแยะและเอาตัวกลุ่มเสี่ยงออกมาให้เร็วที่สุดและเพื่อมาจัดนะฮะไม่ให้เกิดเป็นคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นมาอันนี้เราได้คุยกันระหว่างท่าน ประธานหอการค้าประธานอุตสาหกรรมเพราะกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งหมดนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนผมห่วงตัวนี้เท่านั้นเอง นะกลัวว่าถ้าเกิดโรงงานมีกลุ่มเสี่ยงก็กลัวว่าจะโดนปิดนะครับร้านค้านะฮะที่อย่างที่เปิดมานะฮะร้านอาหารถ้าเจอกลุ่มเสี่ยงอย่างร้านหมูกระทะเนี่ยที่เพิ่งเจอกลุ่มเสี่ยงเข้าไปแล้วเราก็ไปแยกแยะออกมานะครับ
ในส่วนของภาคเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี มีความพร้อมนะครับ แล้วก็ ผู้ประกอบการเนี่ยเขาได้ฉีดวัคซีนครบนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีมีความเข้มแข็งมากๆ
ราชการครับเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับเรียนท่านสาธารณสุขจังหวัดท่าน ประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับ ภาคเอกชนสำหรับหอการค้าเองเนี่ยเราค่อนข้างจะมีความพร้อมมากอยู่ครับก่อนหน้านี้ก็ยังท่านนายกพูดนะฮะเราจะทำงาน ร่วมกันมาเรื่องการฉีดวัคซีนทางหอการค้าเองก็ฉีดให้สถานประกอบการ ค่อนข้างจะเยอะมากครับในจังหวัด
เป็นพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เก็บได้30 กว่าล้านลูกบาศก์เมตร เป็นแก้มลิงนะครับ ที่จะ โรงเรียนเปิดที่ละครั้งตามมาตรการตรงนี้ทำได้ไหม เพราะน้ำค่าน้ำยาเท่าไหร่ แล้วเมื่อวานนี้ที่ถกกันเรื่องหนึ่งก็คือ น้ำยาบางอันมันมีเฟซ
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้ว่าค่ะ ขอบคุณท่านผู้ว่ารุ่นค่ะ
ก็เปิดแต่ท่านนายกบอกว่าครูก็ยังบอกว่าที่เราห่วงคือเด็กเล็ก
เป็น ค่ะเรามีคลิปนะคะสำหรับที่จะ PR เรื่องของท่องเที่ยวปทุมธานีนะคะ
เพราะเด็กเล็กยาก็ไม่ได้ฉีดแล้ว โรงเรียนก็พยายามจะไม่อยากส่งเด็กไปเจอ
ท่าน